สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับการกินไม่เลือกส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่า การรับประทานอาหารต่างๆ เหล่านี้ในปริมาณมาก อาจเพิ่มโอกาสทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพตามมาได้ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพกันค่ะ ไปดูกันเลย หนึ่ง อาหารทอด ปิ้ง ย่าง เสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคไขมันในเลือดสูง และโรคหลอดเลือดสมอง สอง อาหารแปรรูปและอาหารแช่แข็ง เสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อม อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบประสาทส่วนกลาง สาม เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ น้ำอัดลม และแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ และน้ำอัดลม มีน้ำตาลในปริมาณมาก อาจเพิ่มโอกาสทำให้เกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ และเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ ส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของสมอง และการทำงานของตับ สี่ อาหารประเภทสุกๆดิบๆ เสี่ยงต่อการเกิดโรคพยาธิและการติดเชื้อทางเดินอาหาร ห้า การรับประทานอาหารรสชาติต่างๆมากเกินไป เช่น หนึ่ง อาหารรสหวาน เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคไต สอง อาหารรสเผ็ดจัด เสี่ยงต่อการเกิดโรคไต สาม อาหารรสเค็ม เสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และ สี่ อาหารรสเปรี้ยว เสี่ยงต่อระบบน้ำเหลือง ซึ่งพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมต่างๆเหล่านี้ ส่งผลกระทบต่อร่างกายแบบเงียบๆ อาจก่อให้เกิดกลุ่มโรคต่างๆตามมาได้ เช่น เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และโรคมะเร็งได้ โดยอาการของโรคจะดำเนินไปอย่างช้าๆ แต่ค่อยๆสะสม เราจึงให้ความสำคัญต่อการกิน และการทำงานของร่างกาย ดังคำที่ว่า บริโภคแต่พออิ่ม เลือกกินและออกกำลังกายสม่ำเสมอ ขอบคุณค่ะ